หันทองมาฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ทองใหญ่แห้งนะคะนั่นเองนะคะโอเคนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจะได้ทำต้มมาม่าให้ดูแล้วนะคะกับสูตรที่จะ สอนในตอนไลฟ์สดนะคะ8นาทีที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านี้นะคะโอเคนะคะและตอนนี้นะคะก็มาแล้วนะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์ที่ไม่ข้นมากนะคะ เป็นมีน้ำเล็กน้อยนะคะก็คือไม่ทำข้นมากนะคะจะกะสดน้ำนะคะแล้วก็จะใส่ไข่2ฟองนะคะแล้วก็
เอากินหยัง
โอเคมากินกันนะคะ
เอาผักบุ้งไปใส่
นี่คือชุดนอนจะได้นะคะตัดเองเหมือนกันนะคะ
เอางานขึ้นรถเอางานขึ้นรถ บอกแม่เขาสิปั้มพ่อ เว้ยบอกว่าเอางานขึ้นรถ
โอเค
คอยสิปั้มพ่อเสื้อ
โอเคนะคะคุณผู้ชมมา
มันจะเป็นให้ใส่เสีย อะไรลายแดง
คนขับรถผ่านไปสิเห็นหอยอยู่บ่ละนี้สิเห็นหอย โอ้คุณผู้ชม
ไปน้ำนี้ เห็นผู้ชายหัวว่า
นี่แหละบ้านเจด้าก็ทำเย็บผ้านะคะก็เย็บผ้า
หัวระวังหน้า
สาระ
ตีล่าค่ะ
เอาน้ำมึงมาหอมมากนะหอมมาใจกูน้ำเลย
น้อง
นอง นอง ขึ้นมา
น้องยับนี้นะคนงานอยู่
มา
โอ้ เบิ้ง
เป็นคนงานอยู่นะคะ น้องกินมา มาตามาตา มาตา มาตามาหาพี่เจด้ามา โอ้ย มีควันออกเล็กน้อย
อะไรนะ เองไปส่งงาน ไปส่งงาน เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ฮอน
ไปไหน
คือข้ามเป้า
น้องไปไหน เฮ้ย
ไปทำงาน
จะรวยผักทำงาน
น้องไปทำงาน
มันเฮ็ดโรจีกันบ่หน่อย
มันเป็นสูตรที่ง่ายๆมากนะคะ ไม่ยากใส่ไข่2ฟองแล้วก็ จริงๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะได้จะได้ ให้ใส่เบิ่งซื่อๆเนาะมันเป็นของที่บ่ยากนะครับ นั่นแหละ
น้องเอาอีไป
หอนห้าง เริ่มเป่าวังหัน
ทำงาน
โอ้ดูไข่สิ แซ่บนะฮะ
มีน้อง
เฮ้ยมันก็ห่อนห้างเหรอวะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะฮะสำหรับการติดตามนะคะ ในหลังการที่พยายามอัปเดตชีวิตให้เห็น ดูๆนะคะบ่อยๆ
น้องเขาเอาไปทางอันผู้ใหญ่เนาะ
สะดุ้งแห้ง ไม่ได้กินยำมะม่วงนานแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนกินบ่อยมากเลยไม่ได้กินนานแล้วนะคะ จะพยายามไปหาให้ยำปูยำเปิมตอนนั้นกินยำปูแล้ว ปวดท้องก็เลยไม่กิน
ยังค่ะ
คุณผู้ชม
ไว้ เล่นตำโขกไหวบ่ล่ะ
ไข่เหลืองนะคะ อาหารเช้านะคะพี่น้องคะตื่นขึ้นมามาจากว่าจะกินหยัง แล้วไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มาต้มมาม่ากินนะคะ ฝากติดตามตลอดนะคะพี่น้องคะสำหรับคนที่ฮักคนที่แพงเนาะ ค่ะ มักนะคะก็สามารถกดติดตามได้นะคะถ้าอยากเห็นการเคลื่อนไหวนะคะก็สามารถ ไป ถ้าเห็นการเคลื่อนไหวนะคะก็สามารถไปพอกันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะกดติดตามนะคะแล้วก็ กดรูประฆังไว้นะคะก็จะเห็นการเคลื่อนไหวทุกการเคลื่อนไหวของเจด้าเลยนะคะ ก็ มีคนคนหนึ่งนะคะเพิ่นบ่มักแต่ว่าเพิ่นกดรูประฆังไว้แล้วที่เนี่ยเพิ่นก็มา หายจะด่านะคะว่าเป็นหยัง ของมึงนี่คือมาเด้งมาขึ้นหน้าจอกูตลอดเวลานะคะแล้วก็เอ้า จากคุณบ่มักคุณสิมากดติดตามเฮ็ดหยังและสิไปกดรูประฆังเฮ็ดหยังถ้ากดรูประฆังมันแฮ่งสิขึ้นตลอดนะคะว่าจะด่าอัพคลิปอีหยังนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคนบ่มักเนาะก็อย่าไปกดรูประฆังไว้นะคะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้การแจ้งเตือนขึ้นตลอดเวลานะคะที่จะด่าอัดคลิปนะคะ กับ การไลฟ์สดนะคะ จะด่าก็สิพยายามไลฟ์สดให้คู่มือแต่ว่า บางมือจะได้ยากก็บ่ได้ไลฟ์นะคะแต่ว่าช่วงไลฟ์สดนี่จะตกอยู่ช่วงประมาณ2 ทุ่มกว่านะคะบ่สั่งก็ประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะคะประมาณช่วงทุ่มหนึ่งขึ้นไปจะได้ก็สิไลฟ์สดนะคะไลฟ์มือละประมาณ30 นาทีนะคะก็สามารถไปพอกันได้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะคะก็มีคำถามอีหยังก็ถามเพราะว่าช่วงนั้นเจดาก็สิตอบหลายๆคอมเมนต์ก็สิตอบนะคะสิตอบเกือบๆทุกคอมเมนต์นะคะยกเว้นสิอ่านบ่ทันนะคะ ทราบ น้ำมันสมๆนิดนึง กันมีคุณแม่นะคะถามมาว่า มาม่าไทยกับมาม่าเกาหลีอันไหนแซ่บกว่ากันนะคะ ตอบอันนี้ตอบด้วยความที่เป็นคนไทยนะคะก็ตอบว่ามาม่าไทยแต่ว่าถ้าเบิ่งด้วยความอร่อยหรอแต่ว่าอยากคิดว่า มันแตกต่างกันกับความแซ่บเนาะ ของไทยเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบ กรุบๆบ่เหนียวแห้งนะคะก็สิแบบนุ่มๆนะคะแต่ว่าของเกาหลีนี่สิเป็นอารมณ์ประมาณนุ่มๆเหนียวๆนะคะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบางชนิดของมาม่านะคะแต่ละยี่ห้อก็ต่างกันนะคะ แต่ว่าเคยกินแค่มาม่าเผ็ดนะคะเดี๋ยว วันหลังนะคะจะสิพยายามรีวิวมาม่าอื่นที่เป็นมาม่า บ่เผ็ดหรือเป็นมาม่ายี่ห้ออื่นของเกาหลีจังซี่ได้ฮู้ว่าอันใดมันแซ่บกว่ากันก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าอันใดแซ่บกว่ากันเพราะว่านี่ก็ พยายามหาอาหารหาหนีมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะสำหรับคนที่ว่ามาม่าเกาหลีซื้อได้อยู่ไสนะคะมี3ช่องทางค่ะ1ก็คือซื้อที่K Market นะคะก็คือ Korea Market อยู่รัชดานะคะแล้วก็ซื้ออยู่ที่ สั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะสั่งในอินเทอร์เน็ตใต้วิดีโอนั้นมีคนมาฝากร้านขายเต็มเลยนะคะแล้วก็3นะคะก็คือบินไปซื้อที่เกาหลีเลยนะคะ แล้วก็ ฝากไว้นะคะถ้าเกิดว่ามากก็ขอให้ติดตามกันไปตลอดนะคะ จะด่าบ่ได้มีแค่มุมดีอย่างเดียวนะคะจะด่ามุมบ่ดีก็มีบางเทื่อก็ด่าหันด่านี่แต่ว่า มันก็คือตัวตนของเจด้านะคะถ้าเกิดว่ารับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ให้ตีตัวออกไปก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเจด้าก็เป็นจังซี่นะคะเจด้าก็เป็นคนคือกันกับคนซุคนยามอยากหายก็หายยามอยากด่าก็ด่ายามไผหายก็หายคืนนะคะ อย่างในตอนไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ ถ้าบ่มักนะคะอย่าคือสิเบิ่งถ้าบ่มัก เบิ่งคลิปแรกแล้วบ่มักนะคะอย่าเบิ่งคลิปที่สองนะคะให้บล็อกเจด้าไปเลยนะคะพี่น้องเนาะง่ายกว่านะคะแล้วก็แต่แหละกำลังตำบักฮุงอยู่นะคะ กำลังตำบักฮุงแบบเลิศๆนะคะ